สวัสดีครับ
ครับพวกเรานะครับเป็นนักแสดงจากหนังสั้นเรื่องตุลาคมนะครับหรือว่า
After October ครับ
ตุลนะครับพลกิจคงอิวครับรับบทเป็นเทนครับ
ครับดินครับเดินดินคณะในครับรับบทเป็นหมอกครับ
ส่วนเรื่องของตุลาคมนะครับเป็นหนังสั้นนะครับแนวอินดี้ครับ
ชื่อหนังครับตุลาคมนะฮะ มาจาก
ช่วงปลายฝนหรือต้นหนาวนั่นเองนะครับซึ่งจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง
เป็นช่วงเปลี่ยนแปลงของฤดูครับฤดูฝนเข้าฤดูหนาวซึ่งก็จะไปตรงกับตัวละครชื่อเทนใช่ไหมหนังเรื่องนี้ก็จะนำเรื่องราวของเทนแล้วก็หมอกเนี่ยที่พื้นหลังนะครับเป็นเรื่องที่ตรงกันข้ามกันแทบจะสิ้นเชิงได้มาเจอกันในสถานที่ที่เต็มไปด้วยความทรงจำนะครับได้มาคุยได้มาแสดงความคิดเห็นได้มาถ่ายทอดความรู้สึกของพวกเขาทั้งสองคนนะครับก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างทั้งกับตัวเทนแล้วก็ตัวหมอกเองด้วย
ครับ ครับส่วน character ของเทนนะครับเทนเป็นคนที่เก็บกดนะครับช่วงนี้เป็นเก็บกดเนื่องจากแบบเทนประสบปัญหาทางด้านชีวิตมาเยอะแยะหลายอย่างนะครับอย่างเช่นปัญหาทางด้านครอบครัวด้านความรักด้านการเรียนนะครับด้านเพื่อนหรือว่าด้านการเงินทุกๆอย่างนะครับวนรอบตัวเทนหมดเลยครับเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าจน เทนคิดอยากจะฆ่าตัวตายนะครับเพราะเทนหาทางออกทางอื่นไม่ได้แล้ว character ของเทนกับตุลนะครับซึ่งตุลคิดว่าแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนตุลคิดว่าแบบแตกต่างกันมากเลยครับเพราะว่าสำหรับตุลมันไกลตัวตุลนะครับเพราะว่าตุลไม่เคยคิดที่แบบอยากจะฆ่าตัวตายหรือว่าแบบว่าประสบปัญหามาหนักเท่าเทนถึงจะแบบเจอบ้างแต่ก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นปัญหาทั้งสองอันนี้มันแก้ยากครับมันพูดออกมาเป็นคำพูดยากครับ
หมอกนะครับเป็นตัวละครที่แทบจะทุกอย่างดีหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนความรักสังคมเพื่อนการงานแต่ว่าเขาถูกกำหนดให้ต้องตายครับ เขาไปตรวจโรคแล้วอยู่มาวันหนึ่งเขาไปเจอว่าเขาเป็นโรคที่รักษาไม่หายอีกไม่นานก็ต้องตายเป็นคนที่มีทุกอย่างแต่ว่าไม่เหลือเวลาให้ได้ใช้สิ่งที่เขามีมันทำให้เราเห็นว่าไม่ว่าเราจะมีอะไรมากมายแค่ไหนสร้างชีวิตมาดีขนาดไหน ก็ไม่อาจเอาไปต่อสู้กับเวลาได้
สำหรับผมนะครับตอนที่อ่านบทผมรู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกที่แตกต่างครับ มันท้าทายกับใช่กับตนเองครับเพราะว่าเราแบบไม่เคยพบเจอกับปัญหาแบบนี้เราแบบมาเล่นเราไม่รู้ว่าเราจะแบบสื่อมันออกมาได้ดีขนาดไหน
ส่วนของผมเนี่ยก็ไม่ได้ยากมากแล้วกันเพราะว่าน่าจะยากน้อยกว่าฝั่งของพี่ตุลเนาะเพราะว่าอารมณ์ของตัวผมเนี่ยตัวละครผมเนี่ยมันไม่ได้แสดงอารมณ์ออกมาเยอะเยอะเท่าของพี่ตุลพอได้รับบทเป็นคนจะเป็นจะต้องตายอย่างเงี้ยเราก็ ถ้าเป็นเราเราจะรู้สึกยังไงนะถ้าเป็นเราเราจะต้องคิดได้คิดอะไรใหม่ๆเยอะเยอะมากครับถือเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นดีเหมือนกันนะสนุกมาก
ซึ่งในตัวบทนะครับในด้านของตัวละครนี่ผมว่าทั้งสองตัวนะครับก็มีความยากที่แตกต่างกันครับ
ใช่
ในความคิดของมันว่ามันคิดยังไงมันแตกต่างนะครับโดยเราก็ทำออกมาได้เต็มที่ที่สุดของเราแล้ว
ครับ
ครับผม ในหนังเรื่องนี้นะครับมันสอดแทรกองค์ความรู้ต่างๆไว้มากมายนะครับซึ่ง
มุมมองแนวคิด
ใช่มุมมองแนวคิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางด้านของคนที่แบบอยากจะฆ่าตัวตายหรือแบบคนที่แบบอยากมีชีวิตอยู่เขาได้แบบเผชิญปัญหาแบบที่แตกต่างกันนะครับโดยเราไม่สามารถแบบไปกำหนดเขาได้ว่าไอเนี่ยมันต้องเผชิญปัญหาแบบนี้อย่างเดียวนะไม่ใช่มันแบบแตกต่างกันครับทั้งสองตัวละครมันเผชิญปัญหาแตกต่างกันก็คล้ายๆกับคนเราครับที่แบบว่าเผชิญปัญหาแบบ
ใช่ ใช้ชีวิตต่างกันต่างแนว
ใช่ใช้ชีวิตต่างกันต่างแนวกันเราได้แบบว่าประสบพบเจอกับสิ่งต่างๆได้แตกต่างกันครับเราไม่สามารถแบบตัดสินคนคนเดียวได้โดยแบบใช้ความคิดของตัวเราเองครับ
อ่า
ยังไงก็ขอฝากติดตามชมผลงานเรื่องตุลาคมนะครับหรือว่า
After October ครับ
ของพวกเราด้วยนะครับเราทำการเต็มที่มากเลยครับก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ